ก่อนหน้านี้น่าจะมีความดื้อนะคะ มีการแบบหันหลังให้กัน มีความตัดกัน มีความไม่คุยนะคะ แต่ในปีหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเข้าใจกัน มีการเติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณ กับเขาหรือเขากับคุณเนี่ยมันจะมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองนะ คือคุณกับเขาเนี่ยจะไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองกันไปนะคะ ยังเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ แต่ในขณะที่ มันเหมือนลดความเอาแต่ใจลง แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น ปรับจูนเข้ากันมากขึ้น แล้วก็รักกันมากขึ้นด้วย ในปีหน้านะคะ ความรักของคุณเนี่ยจะรักกันมากๆ รักจนคุณแบบ ไม่ไม่คาดคิดว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นขนาดนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันดูไม่ได้ราบรื่นขนาดนี้นะคะ มีอะไรก็จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกัน เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักนะคะที่พร้อมให้อภัย พร้อมดูแลนะคะ take care กันมากขึ้น แล้วก็อาจจะดื้อต่อกันน้อยลงนะคะ เหมือนรู้ว่าคนหนึ่งขาดอะไร คนหนึ่งเติมให้เต็มนะคะ มันเติมพอ มันเติมพอดีโดยที่ไม่ล้นน่ะ เรารู้สึกว่าความรักมัน มันดีต่อ ต่อความสัมพันธ์มากๆนะคะ ในในช่วงของปีหน้า ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร คุณจะผิดใจกัน คุณก็จะเคลียร์กันได้ คุณจะคุยกันได้ง่ายขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น เอ่อ ก่อนทั้งที่ปีนี้คุณอาจจะทะเลาะกันบ่อย หรือมีปัญหากันบ่อย หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่เข้าอกเข้าใจ แต่ปีหน้านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณดีมาก ดีจนแบบแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย หรือถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ย คุณก็เคลียร์กันได้ คุณก็ปรับกันได้